สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้ก็จะพูดถึงจุด incenter นะใน playlist นะ HOGI geometry นั่นน่ะ H คือจุด orthogonal นะ O ก็คือจุด circumcenter G ก็คือจุด Centroid ในคลิปนี้ก็จะพูดถึงตัว I นะ incenter จุดศูนย์กลางของวงกลมแนบในรูปสามเหลี่ยม ABC สามเหลี่ยม ABC นะมีเส้นตรงผ่านจุด A เส้นตรงผ่านจุด B เส้นตรงผ่านจุด C แล้วก็แบ่งครึ่งมุมภายในด้วยนะลาย A ก็แบ่งครึ่งมุม A ลาย B ก็แบ่งครึ่งมุม B ลาย C ก็แบ่งครึ่งมุม C เส้นตรง3เส้นนี้นะจะมีจุดตัดร่วมกันที่จุด I นะในคลิปนี้ก็จะนะพิสูจน์ได้เห็นว่า3เส้นนี้นะต้องมีจุดตัดร่วมกันที่จุด I นะเพราะการเรียนทางด้านคณิตศาสตร์นั้นนะต้องมีจริงก่อนแล้วค่อยศึกษาเรื่องอื่นต่อไปนะแต่นี้นะ AI แบ่งครึ่งมุม A BI แบ่งครึ่งมุม B CI แบ่งครึ่งมุม C เพราะ I ก็เลยกลายเป็นเนี่ยจุดศูนย์กลางของวงกลมสีแดงนะวงกลมแนบในรูปสามเหลี่ยม ก็จุดนี้นะห่างจาก AC ห่างจาก AB ห่างจาก BC เท่ากันก็คือรัศมีวงกลมนั่นเองนะ3เส้นนี้แล้วก็จุด I นะเรียกว่าจุดศูนย์กลางของวงกลมแนบในรูปสามเหลี่ยม ABC จุด incenter นะหลักคณิตศาสตร์ที่สำคัญก็คือต้องยืนยันก่อนว่า incenter มีจริงนะแล้วก็หาได้จากจุดตัดของเส้นแบ่งครึ่งมุมนะเริ่มต้นนะให้ ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมใดๆลากเส้นตรงนะลาย A นะแบ่งครึ่งมุม A ลาย C แบ่งครึ่งมุม C ตัดกันที่จุด I เรายังไม่กล่าวถึงเส้นลาย B นะเอาแค่นี้ก่อนนะลาย A แบ่งครึ่งมุม A ลาย C แบ่งครึ่งมุม C เส้นตรง2เส้นตัดกันแน่นอนนะตัดกันที่จุด I ลากเส้นนะ ID ตั้งฉากนะ IE ตั้งฉาก AC IF ตั้งฉาก AB ต่อไปเราจะพิสูจน์ว่าเนี่ย ID IE IF ยาวเท่ากันนะและ IB แบ่งครึ่งมุม B ด้วย มุม DCI DCI มุมนี้นะ C ส่วน2นะเท่ากับมุมนี้นะ ECI เพราะว่าแบ่งครึ่งมุมไงลาย C แบ่งครึ่งมุม มุมนี้กับมุมนี้เท่ากัน นะ IDC มุมฉาก IEC มุมฉาก ด้านนี้ด้านตรงข้ามนี่ด้านร่วมนะ เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมสองรูปนี้เท่ากันทุกประการละ พอเท่ากันทุกประการก็แปลว่า ID ยาวเท่ากับ IE ละ นะมาทางด้านนี้บ้างนะสามเหลี่ยมสีฟ้ามุมนี้ก็ A ส่วน2มุมนี้ก็ A ส่วน2นะสามเหลี่ยมสีฟ้ากับสีเขียว มุมนี้มุมฉากมุมนี้มุมฉากด้านร่วม นะ สามเหลี่ยมสีเขียวกับสามเหลี่ยมสีฟ้าเท่ากันทุกประการละ เพราะฉะนั้น IE เท่ากับ IF นะ ตกลงเราได้นะ ID IE IF ยาวเท่ากันนะ เพราะฉะนั้นจุดศูนย์กลางที่ I นะ ลากเส้นเขียนวงกลมนะมันก็ผ่านจุด DEF มุมนี้มุมฉากมุมนี้มุมฉากมุมนี้มุมฉากก็แปลว่า AB สัมผัสวงกลมสีแดงที่จุด F BC สัมผัสวงกลม สีแดงที่จุด D CA สัมผัสวงกลมสีแดงที่จุด E นะ ตอนนี้เนี่ยนะ I เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมสีแดงก็คือวงกลมแนบใน I ก็เป็นจุด incenter ละนะ เดี๋ยวต่อไปเราจะพิสูจน์ว่า IB แบ่งครึ่งมุม B ลากเส้น IB นะตอนนี้เราก็มี IF เท่ากับ ID พิสูจน์ไว้แล้วนะ มุมนี้มุมฉากมุมนี้มุมฉากนี่ด้านร่วมนะ เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมสองรูปนี้เท่ากันทุกประการละพอสามเหลี่ยมสองรูปนี้เท่ากันทุกประการก็มุมนี้กับมุมนี้เท่ากัน นะก็แปลว่า BI แบ่งครึ่งมุม B นะ เพราะฉะนั้นนะเส้นตรงนะลาย A แบ่งครึ่งมุม A ลาย C แบ่งครึ่งมุม C ตัดกันที่จุด I ลาย B ก็ต้องผ่านจุด I แหละนะ เพราะฉะนั้นเส้นแบ่งครึ่งมุม3เส้น มีจุดตัดร่วมกัน1จุดแน่นอน นี่คือการยืนยันว่า incenter ของรูปสามเหลี่ยม ABC ต้องมีจริง หน้าสุดท้ายของคลิปนี้นะก็เป็นโฆษณาของคลิปต่อไปนะ สูตรพิกัดของจุด incenter นะ กำหนด จุด A พิกัด x 1 y 1กำหนดจุด B พิกัด x 2 y 2กำหนดจุด C x 3 y 3นะ เราจะสามารถหาพิกัดของจุด incenter นะโดยใช้สูตรนี้ได้ นะหาความยาวด้าน ABC นะแล้วก็มาแทนค่าในสูตรนี้ นะสนใจข้อพิสูจน์ก็ติดตามได้ในคลิปต่อไป นะ เนื้อหาในคลิปนี้ก็เอาแต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ